EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับประจำวันที่ 25 มกราคมปี 2569 นะฮะท่านผู้ชมครับยังคงมีข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนี้โฆษกรัฐบาลอย่างเพนโมนาได้ออกมาย้ำมานะครับว่าไม่ยอมรับเขตแดนใหม่นะครับประกาศกล้าวห้าวขนาดนี้ปะทะครั้งที่ 3 มาแน่ล่าสุดเหตุการณ์ผิดปกติอยู่ทางช่องบกทหารไทยเตรียมความพร้อมทหารเขมรลาดตระเวนยั่วยุไม่หยุดเผยสาเหตุฮุนเซนต้องโผล่หัวเพราะยูเนสโกกำลังจะถอนมรดกโลกออกจากปราสาทพระวิหารล่าสุดเทค่าซ่อมพระวิหารแล้วรวมถึงมาอัปเดตข่าวสารจากต่างประเทศท่านผู้ชมครับสิงคโปร์แฉยับสหรัฐอเมริกาขนอาวุธให้เขมรจริงหรือประเทศไทยต้องดูเกาหลีใต้บริหารผิดกับไทยอย่างลิบลับรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ EP นี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้ครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปเดี๋ยวไปเริ่มจากข่าวคราวนี้กันก่อนท่านผู้ชมครับเขมรก็ยังคงห้าวไม่หยุดนะครับตั้งแต่ฮุนเซนกลับมานี่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนนี่คึกคักนะฮะท่านผู้ชมครับบวกกับทางฝั่งของข่าวสารของเขมรก็โจมตีไทยอย่างต่อเนื่องเหมือนอยากจะปะทะกันในรอบที่3แล้วฮะท่านผู้ชมครับสำหรับเขมรเองนะก็ต้องบอกว่าของเก่านี่ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับตามแนวชายแดนเนี่ยทิ้งกันเกลื่อนแล้วครับตอนนี้ญาติเขมรตามหากันให้ควักแล้วฮะว่าญาติพี่น้องตัวเองหายไปนะครับหลังจากที่มาลบให้กับฮุนเซนตามภาพนี้เลยท่านผู้ชมครับสื่อเขมรอย่าง TFA ขแมได้ออกมาโพสต์บอกว่าญาติบางคนไม่รู้เรื่องการหายตัวของทหารทั้งที่สงครามถูกเลื่อนไปแล้วเป็นเดือนก็คือหยุดยิงแล้วเกือบเดือนยังไม่กลับบ้านท่านผู้ชมครับเอาแล้วทหารหายไปไหนแล้วครับ
ថតទេតែថ្ងៃនេះមេគេចុះមកមើលផងក៏យើងយកបានសុខភាពហើយថ្ងៃទៅ
នេះយើងមកមើលសត្វទឹកបីទាំងគ្នា
កូនស្រីបង្កើតរបស់យោធិនឈ្មោះនៅណារុងគឺកញ្ញាមុនសុផាប្រាប់ទូរទស្សន៍អាស៊ីសេរីនៅថ្ងៃទី23ខែមករាថាឪពុករបស់កញ្ញាបានបាត់ខ្លួនអស់រយៈពេលជាង1ខែមកហើយនៅតំបន់សមរភូមិប្រាសាទតាកងទ័ពថៃ។ កញ្ញាបញ្ជាក់ថាមកដល់ពេលនេះកញ្ញានៅមិនទាន់ដឹងថាឪពុករបស់កញ្ញាបានពលីឬក៏នៅរស់យ៉ាងណានោះទេខណៈទាហានដែលនៅក្នុងអង្គភាពជាមួយគ្នាបានប្រឹងជួយស្វែងរកយ៉ាងណាក៏រកមិនឃើញ។ កញ្ញាបន្តថាការបាត់ដំណឹងនេះបានធ្វើឲ្យគ្រួសារកញ្ញាកើតក្តីបារម្ភផងនិងទុក្ខព្រួយផង។
ប៉ុន្តែគាត់ថាមួយខែជាងហើយបងអើយដូចក្រុមគ្រួសារអស់សង្ឃឹមអស់ហើយព្រោះដោយសារអត់ឃើញសាកសពហើយខាងគ្រួសាររបៀបថា50 50មិនដឹងតែគាត់ពលីឬក៏គាត់នៅ មានជីវិត។
นี่ก็เป็นเพราะสื่อของเขมรนะครับปิดข่าวท่านผู้ชมครับการเสียชีวิตของทหารฝั่งตัวเองซึ่งไม่ยอมแจ้งว่าเสียชีวิตหรือยังมีชีวิตอยู่นะครับต้องบอกว่าฮุนเซนีเลือดเย็นเหลือเกินที่ปล่อยให้ครอบครัวประชาชนของตัวเองต้องรอ หัวหน้าครอบครัวกลับบ้านอย่างไม่มีจุดหมายล่าสุดนี้ยังไม่หยุดนะฮะท่านผู้ชมครับสอแววอยากจะปะทะกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าทางฝั่งของเพนโบนาครับโฆษกรัฐบาลของเขมรเพิ่งออกมาพูดหมาดๆนะครับในวันที่ 25 มกราคมปี 2569 ก็คือวันนี้นะครับสำหรับเพนโบนาได้ออกมาย้ำคำเดิมนะครับที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านั้นว่ากัมพูชาไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆของเส้นเขตแดนที่เกิดจากการใช้กำลังและกัมพูชายังยืนหยัดความมั่นคงในการรักษาป้องกันเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กำหนดโดยคณะกรรมาธิการเขตแดนอินโดจีนสยามโดยเคารพหลักของกฎหมายระหว่างประเทศหลักการของเส้นเขตแดนที่ไม่เปลี่ยนแปลงและเคารพสิทธิสัญญาฝรั่งเศสสยามท่านผู้ชมครับนี่มันกอด MOU 43 ไว้แน่นเลยนี่นะฮะท่านผู้ชมครับว่าทำไมจะต้องยกเลิก MOU 43 ตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วก็ทันทีนี่แหละฮะท่านผู้ชมครับการที่โฆษกของรัฐบาลกัมพูชาออกมาพูดแบบนี้มันก็สอบปะทะแน่นอนครับและรอบที่3มาแน่ผมเชื่อว่าการเจรจาล่าสุดที่ฮุนเซนหายไปเนี่ยนะครับมันไม่เป็นผลนะผมรู้สึกว่ามันมีการเจรจาพูดคุยกันหลังไมค์พอดีลล่มอย่างนี้เขมรก็เริ่มป่วนแล้วละฮะท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะล่าสุดมันถือระเบิดมาป่วนตามแนวชายแดนแล้วนี่คือพฤติกรรมของเขมรนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยนะครับนี่เริ่มจะก่อกวนอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็ยังคงเห็นทหารเขมรเดินลาดตระเวนตามแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะใกล้ๆรั้วลวดหนามของทหารไทยของเราอีกแล้วนะครับมันส่งสัญญาณอีกแล้วนะในเรื่องของการข้ามมาวางทุ่นระเบิดท่านผู้ชมครับเรื่องนี้จะต้องระวังกันให้ดีๆนะครับเดี๋ยวขาที่13ขาที่14จะโผล่นะฮะอย่างคลิปนี้เป็นคลิปมาจากทางฝั่งของเขมรท่านผู้ชมครับมันได้แคปชั่นชัดนะครับว่ามันกำลังลาดตระเวนอยู่ที่มุมไบหรือว่าช่องบกนั่นเองท่านผู้ชมครับในวันที่ 24 มกราคมปี 2569 ซึ่งมันไปประจวบเหมาะกับทางฝั่งไทยของเราที่มีการเตรียมความพร้อมขออ้างอิงแหล่งข้อมูลจากคุณวาสนานานุ่วมท่านผู้ชมครับได้ออกมาโพสต์วันนี้นะครับบอกว่าเตรียมพร้อมไว้ก่อนฐานช่างเร่งตัดถนนสายความมั่นคงใช้ลาดตระเวนตรวจการส่งกำลังบำรุงเข้าพื้นที่ช่องบกอานม้าอุบลในภารกิจป้องกันแผ่นดินไทยซึ่งผมก็มองว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่2ข่าวนี้นะฮะมันจะมาปะกันพอดีซึ่งแหม่เซนส์เนี่ยมันค่อนข้างแรงท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าทำไมจะต้องเป็นช่องบกครับนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าเนิน745เรายังไม่ได้คืนนะครับและตรงนั้นเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขมรควบคุมพื้นที่ไว้อยู่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยของเราเนี่ยยังตัดถนนเนี่ยยังขึ้นไปไม่ถึงนะฮะการที่ทหารช่างมาเร่งตัดถนนไปทางช่องบกท่านผู้ชมครับจับตากันให้ดีๆเถอะว่าเขมรนะครับมันจะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับในเนิน745ถือว่าบอกให้เข้าใจกันเพียงเท่านี้นะครับผมบอกมากกว่านี้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับหลังจากที่ฮุนเซนกลับมานี่ความวุ่นวายวินาศสันตโลก็กลับมาด้วยท่านผู้ชมครับหลังจากที่ฮุนเซนเงียบมันก็เงียบตามนะฮะฮุนเซนกลับมาก็ต้องบอกว่าโหข่าวคราวกลับมาคึกคักนะฮะท่านผู้ชมล่าสุดนี้ สื่อของทางฝั่งสิงคโปร์ได้ออกมาวิเคราะห์มีความน่าสนใจมากในเรื่องของฮุนเซนกลับมาพร้อมกับเรือยักษ์ของสหรัฐอเมริกาในการมาจอดที่ท่าเรือเรียมและไม่ใช่จอดวัน2วันนะผู้ชมครับจอดนานถึง5วันอย่างที่ทุกท่านทราบมาได้ครับว่าท่าเรือเรียมเป็นของจีนนะครับที่สนับสนุนงบประมาณในการสร้างแน่นอนว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของอินโดแปซิฟิกเลยทีเดียวนะครับที่จีนเองสร้างไว้เพื่อป้องกันสหรัฐอเมริกาฮุนเซนปล่อยให้สหรัฐมาจอดท่าเทียบเรือแบบนี้ท่านผู้ชมครับเหมือนกับหักหน้าพ่อใหญ่สีแล้วเรียบร้อยนะครับไอ้เรื่องพ่อใหญ่สีก็ต้องติดตามแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ประเด็นสื่อสิงคโปร์นะครับพูดถึงก็คือเรื่องของการซื้อขายอาวุธระหว่างกัมพูชากับสหรัฐอเมริกามันมีพิรุธหลายเรื่องท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าล่าสุดนี้วอชิงตันสั่งยกเลิกการห้ามขายอาวุธให้กับเขมรนะครับนั่นก็เท่ากับว่าเขมรสามารถสั่งซื้ออาวุธจากสหรัฐได้และยังได้ลงนามการฝึกซ้อมร่วมกันระหว่างสหรัฐกับเขมรในชื่ออังกอร์เซนติเนลที่จะกลับมาฝึกซ้อมกันอีกนะครับและล่าสุดสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะเอาเรือรบมาจอดที่ท่าเรือเรียมได้และจอดนานถึง5วันท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเลยครับนี่คือการเอาเรือรบมาจอดเป็นครั้งที่2หลังจากที่ USS Savannah มาจอดครั้งล่าสุดนะครับนี่ก็เป็น USS Cincinnati นะครับมาจอดในรอบ 8 ปีเลยทีเดียว Straits Times ของสิงคโปร์นะครับพูดชัดเลยสำหรับเรื่องนี้และดูเหมือนว่ามันไปเกี่ยวข้องกับปราสาทพระวิหารด้วยซึ่งตอนแรกผมก็งงเลยนะครับมันจะเกี่ยวกันยังไงอ๋อสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับมันก็เป็นประเด็นที่จะตัดทิ้งไม่ได้เลยก็คือยูเนสโกกำลังจะถอนมรดกโลกออกจากปราสาทพระวิหารท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้ชักจะเข้าเขาแล้วนะฮะการที่สหรัฐขออะไรเขมรยอมทุกอย่างแบบนี้ก็น่าสงสัยนะครับว่ายูเนสโกจะถอนมรดกโลกเพราะล่าสุดนี้ยูเนสโกเพิ่งออกมาเทค่าซ่อมปราสาทพระวิหารไปหลังจากที่เขมรเองยื่นเรื่องไปถึง500หน้าท่านผู้ชมครับเพราะตรวจพบว่าเขมรใช้ปราสาทพระวิหารเป็นฐานทหารจริงๆซึ่งเรื่องนี้หลักฐานมันชัดนะครับก็ต้องจับตายูเนสโกแล้วแหละถ้ายูเนสโกถอนมรดกโลกเขาพระวิหารก็เป็นเพียงแค่เศษเอกเศษปูนท่านผู้ชมครับเราสามารถที่จะยึดคืนแผ่นดินไทยกลับมาได้ท่านผู้ชมคิดว่าฮุนเซนมันจะยอมไหมล่ะท่านผู้ชมครับและมันไปเกี่ยวโยงกับสหรัฐอเมริกาอย่างไม่ต้องสงสัยที่สหรัฐเองเอาเรือมาจอดที่ท่าเรือเรียมท่านผู้ชมครับงานนี้ต้องจับตาไปดูข่าวสารจากต่างประเทศกันหน่อยท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นที่พูดถึงกันมากนะครับสำหรับการทำงานของเกาหลีใต้ก็ต้องบอกว่าไทยต้องดูเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าเกาหลีใต้เขาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็สแกมเมอร์ในกัมพูชานี่เด็ดขาดมากนะครับนี่เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาหลีใต้ที่กำลังควบคุมผู้ต้องหาชาวเกาหลีเนี่ย73 คนนะครับแบ่งออกเป็นชายนี่65 เป็นหญิงอีก8 คนนะผู้ชมครับที่ก่อเหตุนะครับเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์นะครับในเขมรหลังจากที่นำกลับมาจากฝั่งของเขมรแล้วนะครับจะต้องกลับมารับโทษตามกฎหมายในเกาหลีนะครับนี่เป็นภาพเมื่อวันที่ 23 มกราคมปี 2569 ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของเกาหลีใต้ไปรับผู้ต้องหาที่สนามบินอินชอน ถือว่าเป็นการส่งตัวผู้ต้องหาคดีเดียวที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาหลีนะครับที่มีผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่าหลอกเหยื่อชาวเกาหลีเป็นจำนวน 869 รายทำให้มีการสูญเสียตีออกมาเนี่ยราวๆ 48,600 ล้านวอนถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 1.3 พันล้านบาทท่านผู้ชมครับส่วนใหญ่เป็นชายวัย 20-30 ปี การปฏิบัติงานในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างตำรวจของเกาหลีใต้หน่วยงานข่าวกรองในการบุกทลายฐานสแกมเมอร์ในสีฮานุวิลปอยเปตและมณฑลคีรีนี่แหละฮะเกาหลีใต้บุกจับทลายถึงในประเทศเขมรเลยทีเดียวนะครับคือบุกทลายไม่พอเอากลับมาแล้วก็ดำเนินคดีติดคุกด้วยไทยของเราเนี่ยนะ <laughs> ไม่อยากจะพูดถึงนะครับ โดยเฉพาะที่ปอยเปตเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังสบายนะครับเดินผ่านเข้าออกประเทศได้สบายท่านผู้ชมครับมีเพียงแค่พาสปอร์ตก็เดินทางกลับมาได้แล้วถึงแม้ว่าจะทำงานผิดกฎหมายก็ตามพูดไปเดี๋ยวหาว่าผมไปโจมตีล่าสุดเนี่ยนะครับปลัดอำเภอเชียงดาวเพิ่งมีการปลอมแปลงสัญชาติให้กับจีนเทา นี่แหละท่านผู้ชมครับประเทศไทยนะฮะมันเป็นซะอย่างนั้นไง เราจะหาทางแก้กันอย่างไรกับประเทศไทยของเราอยากเห็นมันดีขึ้นไหมก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีข่าวสารมาอัปเดตมาบอกกล่าวให้ฟังกันในเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบกับการวิเคราะห์ข่าวของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ EP นี้ด้วยนะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ